รายการประเภทนี้เป็นรายการที่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ บอกแล้วนะจ๊ะ อย่าให้เห็นว่ามันดราม่านะ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Longmadoo Reaction เพราะฉะนั้นรายการเราเพิ่งเป็นเทปแรก เป็นช่องน้องใหม่เลยขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าก่อนจะไปดูตัวอย่างเรื่องนี้ต้องเท้าความไปก่อนเลยว่า เรื่องนี้มีการเปิดตัวนานมาก
ใช่
เปิดตัวแบบปีปีแล้ว
เป็นปี ใช่
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ใช่เลย
แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดมันไม่สามารถถ่ายทำได้นะทุกคนนะทุกคนก็รู้เพราะฉะนั้น
ใช่
วันนี้ได้คลอดออกมาแล้วเพิ่งออกมาจากท้องแม่ GMMTV เลยทุกคน เพราะฉะนั้น เราจะไปดู trailer หรือตัวอย่างเรื่องแค่เพื่อนกับเพื่อน พร้อมๆกันเลยและเราจะมา react พร้อมกันและสัญญาเลยว่าเราจะ react ให้ครบทุก EP แน่นอนอ่ะไม่เสียเวลาไปเลยดีกว่านะ
ไปดูกันเลย
มีงานความรักบนความขัดแย้งของทั้งสองครอบครัวเว้ย
ก็ดูยังไงมันก็ไม่ล้ำล้ำขึ้นมาครึ่งแล้วขีดเส้นไปเลยไหมถ้าเกิดปัญหามันเยอะนักอะ
ถ้าพวกเราเจ็บมันต้องเจ็บ
อืม
นักเลงทั้งพ่อทั้งลูกสันดานเดียวกันทั้งบ้าน
แค้นกันไปไหนอ่ะ
เรื่องราวของหนุ่มสองคนที่เกิดมาในบ้านใกล้เรือนเคียงแต่ไม่ถูกกัน
นั่นน่ะดิเนาะ แต่พูดถึงนะ บางทีอ่ะพ่อแม่เกลียดกันนะลูกก็ไม่ต้องเกลียดกันปะ
พ่อแม่เขาเกลียดกันไปไหนอ่ะ
เหมือนฝังหัวให้ลูกเกลียดกันนะอีดอก
ใช่
เกินเส้นอ่ะมึงตั้งใจใช่ป่ะ
อ่ะมีเรื่องกันละหนึ่ง
สวยเป็นกูหน่อยไม่ได้ละมึง
มึงช่วยหลีกไว้ได้ไหม
กูก็ถอยให้มึงไม่ได้วะ เขาทั้งคู่ต้องพยายามหักห้ามใจไม่ให้รักอีกฝ่าย แต่โชคชะตาก็มักพัดพามาให้ทั้งคู่วนเวียนมาเจอกัน
เรื่องนี้คือนักแสดงเยอะมากอ่ะ
ใช่ใช้นักแสดงมาก
เรกเริกก็มา
เยอะมาก
จากกันมาตั้ง 3 ปี ยังกลับมาเจอกันอีกเนื้อคู่ชัดๆเลย
ชอบเลิฟรักอ่ะเลิฟรักน่ารัก
เรียกเจ้ากรรมนายเวรเถอะ อยู่ใกล้มึงทีไรแม่งไม่เคยจบสวยเลยสัส
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็หักห้ามใจตัวเองไม่ไหวเลยทำได้แค่ปิดบังความสัมพันธ์เอาไว้ไม่ให้คนอื่นรู้
ที่กูมาเนี่ย
เพราะกูไม่อยากชนกับมึงเว้ย ไม่เข้าใจ
แต่กูอยากชนกับมึงเว้ย
จากคนที่ไม่ควรเป็นเพื่อนกัน สู่คนที่รู้สึกกัน เกินกว่าคำว่าเพื่อน
เชดขวัญเรียมวายเวอร์ชั่น
เกลียดอ่ะ
อย่างนี้ต่อได้เลยนุ้ย
เชี่ยมากอะ อะไร
เกลียดอ่ะ
อะไรของมึงขวัญลงขวัญเรียม
พวกกูก็เลยแบบ
ขวัญเรียมก็มา
นิดๆหน่อยๆอะมึง
ก็แค่นั้นเอง
อุ๊ยพูดถึงนะ
ถ้าพวกเพื่อนแม่งรู้เรื่องเนี้ยมันจะยอมเลิกปะวะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
คือมึงมีความสุขเหรอเวลาได้แข่งอะไรกับกูเนี่ยมึงก็เหมือนกันหรือเปล่าล่ะ
โอ๊ย
กอดกูขนาดเนี้ยเอากูเป็นแฟนเลยปะล่ะ
เอา
มึงอะนะ
เป็นพี่พี่ยอมไหม
เอาสิจ๊ะยอมทุกอย่างเลยยอม อุ้ยขนลุก
อุ้ย
ขนลุกมาก
ขนาดเตะฟุตบอลยังสวีทกันอีก
ฉันอยากเป็นณนนท์เลยทีเดียว พูดตรงๆฉันอยากเป็นณนนท์เลยทีเดียว
ง่ายจะตาย อย่าดีแต่ปากทำจริงให้ได้ก่อน
จูบเถอะ
พูด
อุ้ย
ใครรู้สึกก่อนแพ้
อ่ะ
ดิว
ขนลุกอะ ความรักจะงอกงาม
กูว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้บ้านเราสองบ้านดีกันเลยก็ได้นะเว้ย
คุยกับใครอ่ะ
ครับ
ทำไมต้องยิ้มด้วย
เพื่อนนะแม่
อันแน่
ก็แค่เพื่อนอ่ะเนาะ อุ้ย
วันหนึ่งไม่ต้องโป๊ขึ้นมาแน่
ไหนบอกว่าต้องแกล้งมันเป็นไม่รู้จักกันไง ยังไงยังไง
นี่มึงกำลังเล่นเกมอะไรกับกูอยู่อะ
พูดก็น่าสงสารเนาะแค่ดู trailer ก็อยากดูแล้วอะ
ดราม่าแบบดราม่าจริงอ่ะดราม่าแบบ
แล้วที่บ้านเนี่ยไม่ได้สอนเรื่องมารยาทเลยไง
พูดจาเขาดีๆหน่อย
และสอนด้วยไหมว่าถ้าเกิดบ้านไหนเขาไม่ต้อนรับเนี่ยอย่ามาวุ่นวาย
ครอบครัวก็ยัง ไม่เข้ากันอยู่ดีอ่ะ
ยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะ เราสองคนมันก็ต้องมีคนหนึ่งแพ้คนหนึ่งชนะ มึงก็รู้ ถ้าเรื่องแค่นี้กูทนไม่ได้อ่ะ
โอ๊ย หยุดก่อนหยุดพอดีเลยโป๊ะ โอ้ยฉันอยากเป็นณนนท์ตอนนี้มาก
ขนลุกมาก แบบ สีแพกเป็นสีแพกอะแม่
โอ้ยฉันอยากเป็นณนนท์ตอนนี้มากเลยอะ
อุ้ย
เพราะฉันจะได้อยู่กับโอมภวัต
โอมภวัตงานดีมากไม่ผิดหวังเลยที่ติดตามผลงานเขามาโดยตลอด
ทำไมต้องกระอักไปต่อกันดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปไม่ได้นะทุกคน
อยากเป็นเพื่อนอยู่ปะ แล้วมึงอะ
<laughs>
เกลียดการตัดแบบนี้มาก
เออ
ตัด feel มากตัด
ไม่ชอบเลยอ่ะ
feel มาก
ต้องบอกพี่ออฟว่า เพิ่มอีกนิดนึงไม่ได้หรอกำลังจะแบบ
อืม
ขอฟินหน่อยไม่ได้งี้ ฟินไม่ได้เลย ฝากถึงพี่ออฟด้วยนะผู้กำกับเรื่องเนี้ย พี่ออฟช่วยตัดต่อแบบว่าอย่าค้างคาแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
ให้มันยาวกว่านี้นิดหนึ่งได้ไหมขอแบบอีกนิดหนึ่งก็ยังดี
กำลังจะแบบ
กับเราแบบเข้าได้เข้าเข็มอ่ะ
เนาะ แต่ก็อย่างว่านะทุกคนเขาก็ต้อง อยากให้เราติดตามไงแต่ว่าพูดถึงนะอย่างที่พี่พูดเกริ่นเมื่อตอน
กักเอาไว้ใช่
ต้นคลิปนะว่าการที่ครอบครัวสองครอบครัวไม่ถูกกันลูกก็ไม่จำเป็นจะต้องไม่ถูกกันใช่ไหม่เพราะฉะนั้นการจะปลูกฝังว่าให้ลูกว่ากูเกลียดบ้านเนี้ย
ไม่ถูกกัน ใช ใช่
มึงต้องเกลียดด้วยอย่างเงี้ย พี่ว่ามันไม่โอเคปะ
อันนี้ก็ มันไม่โอเคอ่ะคือมันเป็นเรื่องของเด็กอ่ะ
ใช่
เด็กจะยังไงก็เรื่องของเด็กแต่ปัญหาครอบครัวก็คือปัญหาครอบครัวมันไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตเด็กอ่ะ
เออ ใช่จริงเพราะฉะนั้นอ่ะพี่ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันจะสื่อถึงอะไรได้หลายๆอย่างไม่ใช่เพียงแค่แบบว่าในเรื่องของคนสองคนที่จะแบบว่าจิ้นกันหรือรักกันนะเนาะไม่ใช่แบบเกี่ยวกับแบบ
ใช่มัน
วายอะไรซะทีเดียวนะพี่ว่าเพราะว่า
ใช่
จริงอยู่
ใช่
มันเป็นพล็อตเรื่องของซีรีส์วายแต่ว่ามันก็สื่อในเรื่องของสถาบันครอบครัวด้วยในเรื่องนี้เพราะว่ามันมีเกี่ยวกับพ่อแม่แล้วก็ครอบครัว
ใช่มัน ใช่
ตั้งแต่ดั้งเดิมมาเป็นต้นเรื่องอยู่แล้ว
ใช่มันสะท้อนปัญหาครอบครัวด้วย
เนาะ ใช่ถูกต้องอย่างปัจจุบันเนี้ยที่เราเห็น ในกรณีของสังคมที่มันเกิดขึ้นนะทุกคนนะผมว่านะมันได้มองได้หลายรูปแบบมองได้หลายๆอย่างไม่ว่าจะอะไรก็ตาม แต่ว่าสถาบันครอบครัวมันเป็นหลักเลยที่จะทำให้ คนคนหนึ่งก้าวออกไปจากสังคมครอบครัวก็คือพื้นฐานของคำว่าครอบครัวเนี่ยมันสำคัญไม่ใช่ว่าเราจะปลูกฝังอะไรเข้าไปให้เด็กก็ได้ไง
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่าโตไปอ่ะเขาก็จะเป็นคนตามที่เราปลูกฝังมา
ใช่มันก็ใช่ส่วนหนึ่งนะในความคิดที่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่า เด็กบางคนผู้ใหญ่บางคนอาจจะพูดว่าเดี๋ยวโตไปเขาก็รู้เองแต่บางคนมันถูกปลูกฝังไปแล้วอ่ะ
มันถูกปลูกฝังมาแล้วอ่ะ
มันคิดแบบนั้นไปแล้วไงเนาะ
ใช่
แล้วทุกคน
คือ มีความคิดแบบนั้นไปแล้ว
ใช่เอาอย่างนี้เรามาพูดถึงซีรีส์ดีกว่าความรู้สึกของบาสมีความรู้สึกยังไงว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไง ชอบอ่ะ
บอกเลยนะว่าเป็นซีรีส์ก็ที่ดีมากเพราะว่ามีทั้งดราม่ามีโรแมนติกแบบครบรสอะครบรสอารมณ์เลยแล้วก็ส่วนตัวนักแสดงคือนี่เป็นคนชื่นชอบโอภาวัตมาก
อืม อืม อืม
แล้วติดตามผลงานเขามาโดยตลอดแล้วแบบมา โดยเรื่องเนี้ยคืองานดีมาก
อืม
พูดเลยว่างานดีมากแล้วก็แสดงได้ดีมากขึ้นเหมือนเขาแบบพัฒนาตัวเอง
เนาะตั้งแต่เนาะทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะ เราต้องติดตามไปพร้อมๆกันเนาะเพราะว่าเราก็จะ react ในทุกๆ EP จะพยายาม react ให้ทันในทุก EP นะทุกคนนะเพราะว่าจะเริ่ม on air วันที่ 29 นี้แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อนจะ on air ในทุกๆวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับในทุกวันศุกร์ทางช่อง Gmm 25 แล้วก็ดู rerun เนาะย้อนหลังได้ทาง WeTV ย้ำว่า WeTV เท่านั้นนะทุกคนไม่มีในช่องทางอื่นนะครับมี WeTV เท่านั้นในเวลา 4 ทุ่มครึ่งของทุกๆวันศุกร์เหมือนกันเนาะแต่เราก็สัญญาว่าเราจะรีบ React แล้วก็ตัดต่อ on air ให้ทัน เพื่อ จะได้ดูไปพร้อมๆกับทุกคนนะเท่าที่เราจะทำได้นะทุกคนนะเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝาก คอนเทนต์ต่างๆของรายการในช่อง Longmadoo ด้วยนะทุกคนเพราะว่าเราจะมีคอนเทนต์ในเรื่องต่างๆที่นอกเหนือจาก Reaction อีกนะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เนาะเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Longmadoo แล้วด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการติดตามการแจ้งเตือนในทุกๆครั้งที่เรา on tape ออกไปนะทุกคนเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่ามีแค่ช่องทางนี้เนาะไม่ใช่มีแค่ช่องทาง YouTube เรายังมีFacebook
ใช่
Fanpage แล้วก็ Twitter IG ด้วยนะทุกคนเพราะงั้นฝากติดตาม Longmadoo Channel นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยสามารถกดติดตามคอมเมนต์ติชมหรืออยากให้เรา React เรื่องอะไร เราจะเอาถ้าเราสามารถ React ได้เราจะ React ให้ทุกคนนะแต่ก็ผิดพลาดประการหนึ่งประการใดหรือว่า ถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็ติชมกันได้นะทุกคน
ครับ
อย่าว่าเราเยอะนะเพราะเราสำนึกผิดไม่ทัน และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าด่ามาเราก็จะด่าคุณกลับเหมือนกันนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ฝากติดตามเรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อนของ GMMTV ด้วยนะทุกคนฝากโอมภวัตฝากนันนนท์แล้วก็ฝากนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามัน สมกับการรอคอยอะปีกว่าๆกับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ ใช่
ได้ออนสักทีนะทุกคนแล้วก็ยังมีซีรีส์เรื่องอื่นๆของช่อง GMMTV อีกที่กำลังจะ คลอดออกมาไล่ๆๆๆกันเลยนะทุกคนเราสัญญาว่าเราจะพยายามเอามา react เกือบทุกเรื่องที่สามารถเอามา react ได้นะทุกคนสำหรับวันนี้ Longmadoo Reaction ต้องลาไปก่อนแต่ ไม่ได้ลาไปหมดนะทุกคนเรายังมีเทปอีกหนึ่งเทปที่เราต้องอัดกันเนาะติดตามด้วยนะว่าจะเป็นคอนเทนต์ซีรีส์เรื่องอะไรจะ react อะไร ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ถ้างั้นเราลาไปก่อน แล้วติดตามใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย